อือฮึ ทดลองไฟอันนั้นเราไหม ขอหน่อยนะ โอ้โห หน้าผากหน้าเหม่งเลย สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแป้งมาทักทายนะคะ ทาง YouTube นะคะ เอาคือแบบตอนนี้ก็เดี๋ยวน้องแป้งนะคะ ก็จะทดลองไฟที่ได้มาดูนะคะ คือแบบหลังจากที่วันนี้เนี่ยน้องแป้งไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ เพราะว่าอีกวันสองวันก็จะออกพรรษาที่เชียงตุงแล้วนะคะ ก็ทักทายก่อนจะออกพรรษานะคะ คลิปก่อนหน้านี้ที่เราลงไปก็เป็นคลิปที่เราไปถ่ายทำเพื่อที่จะต้อนรับในวันออกพรรษานะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ อันนี้คือจะเป็นไฟที่ได้จากในกล่องปริศนานะคะ คุณนายมา มา มา ตอนนี้ไลฟ์สดจ้า โอ้โห ขอกินนมไปด้วยนะคะ ค่ำคืนก่อนจะนอนน้องแป้งก็กินนมหนึ่งแก้วนะคะ ต้องเอาเก้าอี้ตัวนั้นมาด้วย ไม่คือแบบไฟมันคือแบบมันอยู่ข้างล่างไป สวัสดีค่ะ คือแบบตอนนี้หน้าคือแบบอันนี้มากเลย โอ้โห ไฟมันอันนี้แรงไปนิดนึง จะทะลุเห็นสิวหมดเลยนะคะ ก็ขยับมาฝั่งนี้นิดนึง ได้อยู่ ได้ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะไม่เห็นหน้าน้องแป้งจะ ว้าว 245 ท่าน โอ้โห สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าเอาหน้าน้องแป้งเนี่ยไปใกล้กล้องเกินเนี่ย ก็จะคือแบบจะแบบทะลุเห็นความลับหมดเลยนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ ก็คือแบบต้องชินกับหน้าที่แบบว่ามีแบบสดๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้จะบอกก่อนเลยว่าอากาศก็เริ่มแบบเย็นๆแล้วด้วยนะคะ ที่เชียงตุงเนี่ย ถ้าเป็นตอนเช้าก็หมอกลงแล้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแป้งจาก FC อะไรคะ อ่านไม่เห็นชัดเลยค่ะ ก็กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ คือวันนี้เนี่ยจะบอกก่อนเลยว่าน้องแป้งไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันนั่นแหละนะคะ คือถ้าน้องแป้งเนี่ยจะออกไปถ่ายทำอะไรเนี่ย มันค่อนข้างที่แบบว่าจะลำบากนิดนึงนะคะ ก็คือแบบแล้วจะออกพรรษาแล้วใช่ไหมคะ ก็เราก็คือแบบยังไงอะ ก็แบบต้องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นแบบพร้อมกับงานบ้านไปด้วยเนาะ ก็จะออกพรรษาทีหนึ่งอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำความสะอาดหรือว่าทำอะไรหลายๆอย่าง ต้องเก็บต้องอะไรใช่ไหมคะ ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ก็คนเข้ามาดูน้องแป้งอยู่ที่ 300-400 ท่านแล้วนะคะ ในภายใน 3 นาทีนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่ยังติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจน้องแป้งมาตลอดนะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีคลิปลงอยู่นะคะ 1 EP เนาะ ก็ที่ได้ถ่ายคลิปลงนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วย ก็ตอนนี้เนี่ย คือยังไงอะ ก็จะเป็นคลิปแบบเร็วๆ นิดนึงอะ แบบมันแบบถ่ายวันต่อวันอะไรอย่างเงี้ย คือแบบถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยน้องแป้งก็ยังออกไปถ่ายทำ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นในแบบในแนววิถีชีวิต วัฒนธรรมตามชนบท แล้วก็คือแบบก็จะได้เห็นความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวเชียงตุง ในตามที่น้องแป้งได้ไปถ่ายทำเนาะ ก็ในตอนนี้เนี่ยคือแบบอย่างที่เรารู้กันเนี่ย สถานการณ์เป็นอย่างนี้เนี่ย เราก็คือแบบเข้าใจกันเนาะ ก็คือแบบต้อง ไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วง เราก็ต้องถ่ายในไลฟ์สไตล์ของเรา โพสต์อัปเดตชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยนะคะ กล้องตัวนี้คือแบบมันแบบสดมากจนทะลุเห็นหน้าสิวเลยเนี่ย ขอดูหน้าน้องแป้งหน่อยดิเป็นยังไงบ้าง ไม่ค่อยโอเคเนาะ คือแบบแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสไง คือแบบเราไม่ได้ซีเรียส คือแบบประมาณนั้น ขอดูหน้าตัวเองก่อนนะคะ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ก็ได้อยู่นะคะ หมายสูงค่ะน้องแป้งสู้ๆ นะคะ น้องแป้ง ให้กำลังใจนะคะว่า ขอบคุณค่ะ จะหน้าสดหรือแต่งน้องแป้งก็น่ารักเสมอนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง คือแบบหลังจากที่น้องแป้งเนาะก็ไปแต่งหน้าที่ร้านน้องเขาเนี่ย ก็คือแบบคนละคนเลยไหม <laughs> กับหน้าตอนนี้อะ กับหน้าที่ตอนนี้ในเวลานี้อะค่ะ ก็ โอ้ 400 ท่านในภายใน 4 นาทีกว่าแล้วนะคะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ เข้ามา 1,000 คนเลย คือแบบจะรู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ก็จะออกพรรษาแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อยากจะมาพูดกล่าวถึงแฟนๆ ที่รักที่รับชมน้องแป้งอยู่นะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามของน้องแป้งก็อยู่ใน 200,000 กว่านะคะ แล้วก็จะสิ้นปีแล้ว คือแบบยังไงอะ ก็น้องแป้งก็เข้าใจตัวเองแหละ คือแบบมันเป็นอะไรที่แบบว่าพูดยากมากๆ นะคะ แล้วก็ไม่มีใครที่อยากจะเจอสถานการณ์แบบนี้ใช่ไหมคะ เนาะ ก็ให้เข้าใจน้องแป้งใน ณ จุดๆๆๆๆ นี้ด้วยเนาะ <laughs> ก็จะ 500 ท่านในไลฟ์สดครั้งแรกที่ในรอบเดือนนี้นะคะ นานมามากๆ แล้วที่น้องแป้งไม่ได้มาไลฟ์สดในช่อง YouTube นะคะ ก็จากตอนนี้ก็ ทาง Facebook ก็ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะ เพราะว่ายังไงอะ ไม่ได้ไลฟ์สดมานานมากๆเลยนะคะ สวัสดีหอมแป้งให้กำลังใจนะลูก ขอบคุณมากค่ะ FC ครับนะคะFC ของน้องแป้งอยู่จากประเทศไหนบ้าง แล้วก็อยู่จังหวัดอำเภอที่ไหนกันบ้างคะทักทายหน่อยก็ได้นะคะ น้องแป้งรู้สึกว่าสิวขึ้นเยอะ ใช่ค่ะ คือแบบตอนนี้เนี่ยน้องแป้งรู้สึกว่าน้องแป้งแพ้หน้ากากอนามัยอ่ะ คือยังไงอ่ะ ตอนนี้น้องแป้งก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้มันเป็นผ้านะคะ เพราะว่าที่อันนั้นอ่ะ คือแบบเราใส่ตลอดใช่ไหม แล้วก็ใส่ตลอดตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงอะไร คือแบบแล้วเวลามันร้อนด้วย มันเป็นหน้าร้อนใช่ป่ะ แล้วก็มันคือแบบเหงือกออกแล้วมันใส่ผ้าอนามัย แล้วก็คือแบบรู้สึกว่าหน้ามันแบบตึง คือแบบสิวออกขึ้นมา แต่มันไม่ออกที่ไหนนะคะ มันก็ออกตรงที่มันที่เราปิดปากเนี่ยแหละค่ะ มันก็เลยเปลี่ยนมาใช้อันที่มันเป็นผ้าคลุมผ้าเนี่ยเอาใส่ก่อน แล้วก็ค่อยเอาที่มันเป็นอันที่เขาทำมาอันหน้ากากปิดปากเนี่ยเอาใส่อีกรอบหนึ่งนะคะ ฮ่าฮ่ายังสวยอยู่ครับ ขอบคุณมากเลยค่ะ บางกะปิกรุงเทพครับ ว้าว กรุงเทพ น้องแป้งรีวิวกล้อง GoPro 10 ด้วยนะครับ ได้เลยค่ะ พรุ่งนี้จัดไป 1 คลิปนะคะ ก็เป็น กล้องในรอบหลายปีแล้วอะที่น้องแป้งใช้ GoPro ตั้งแต่น้องแป้งไปกรุงเทพเนาะตอนนั้นก็เป็น GoPro 7 นะคะ ที่น้องแป้งได้ไปซื้อที่กรุงเทพนั้นนะแล้วก็ยังใช้ไม่เป็นหรอกนานๆทิ้งไว้นานๆก่อนแล้วก็ค่อยมาใช้เป็นนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องแป้งก็สอยมาอันหนึ่งแล้ว <laughs> อีกอันหนึ่งนะคะ
อย่าลืมมาติดตาม
แต่ว่ายังใช้ไม่เป็น คือแบบต้องชาร์จแบตต้องอะไรศึกษาข้อมูลอะไรให้มันให้มีความพร้อมก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยจะมาถ่ายทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ากล้อง GoPro 10 เนี่ยความชัดเจนแล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ก็ฝากติดตามน้องแป้งด้วยนะคะ น้องแป้งก็ไม่ได้ใช้คือแบบเป็นกล้องตัวใหญ่อะไรแบบนี้มานานมากๆแล้ว คือแบบตั้งแต่น้องแป้งก็ช่วงที่น้องแป้งใช้กล้องที่อันตัวใหญ่ที่เป็น Canon นะน้องแป้งได้เอาไปถ่ายทำเป็นถ่ายทำที่โคกหนองนา ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ไปโคกหนองนาไม่ได้ไปที่ไหนเลย
กูสนองเสนอ
ก็เลยคือแบบก็ใช้เป็นบางช่วงนะคะ คือแบบตอนนี้เนี่ยกล้องก็มีแล้วอะไรคือแบบมันพร้อมใช่ป่ะ แต่ว่าอยากจะลุยงานมากๆเลยในใจนี่คือแบบตอนนี้ฉันจะไปถ่ายทำที่ไหนอยากไปถ่ายอันนู้นอันนี้คือแบบอยากจะอัพมากๆเลย แต่ว่าด้วยที่แบบว่าใจนี่คือไปแล้วนะ แต่ว่าตัวเนี่ยยังไปไม่ได้นะคะ ก็คือแบบเชียงตุงเนี่ยจะบอกก่อนเลยว่ามันเป็นเมืองที่แบบว่าเป็นเมืองแบบเล็กๆ มันเป็นเมืองที่แบบว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน คือแบบมันไปที่ไหนแล้วก็มันคือแบบเป็น มันเป็นอะไรที่แบบว่ายังไงอะ มันง่ายสะดวกนะคะ คือแบบไปที่ไหนก็มันคือแบบมันเป็นเมืองที่แบบว่าแคบๆก็ไม่ได้ว่าสิไม่ได้แคบสิก็มันก็ใหญ่อยู่นะแต่มันก็โอเคสำหรับคนในพื้นที่อะค่ะ ทักทายยามเย็นครับตอนนี้คือมืดแล้วด้วยนะคะตอนนี้ ตีบอเลมาตัวตีบออะไรมาตัวตอบุลาอ้อ นายเอาอันนี้อ๋อตีบออ๋อตีบอ <laughs> เพี้ยนละพูดภาษาไทยกับพูดภาษาพม่าคือแบบมันสลับกันแล้วก็ลิ้นจะแบบมาขัดๆนิดนึงนะคะก็ ตีบอเลตัวแค่ดาบอเนาะชินีกองดงกะตัวแค่ดาบอเนาะ ปากเซ่น้องแป้งว้าวอยากไปอยู่เชียงตุงกับน้องแป้งจ้างว่าไม่ได้ไว้คำค่ะ ไม่เล็กนะเชียงตุงกว้างใหญ่ กว้างใหญ่ ใช่ค่ะเชียงตุงเนี่ยก็จะบอกเลยว่าถ้าเป็น เนี่ยมันก็ใหญ่นะคะ ถ้าเอาแบบ มันก็ใหญ่มันเป็นเหมือนจังหวัดอย่างเนี้ยค่ะมันเป็นเหมือนจังหวัดเนี้ยคือแบบถ้าเราแบบคิดแบบเอาเมืองเล็กๆมาแบบเนี้ยมันก็ต้องมาอยู่ใน อะไรอะ ในเมืองเชียงตุงนี่อยู่แล้วถ้าเราเอาในประวัติศาสตร์นะคะ สู้ๆน้องแป้ง FC บุรีรัมย์ครับโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ อย่างนี้ฮัลโหลน้องแป้ง is crow in Thailand หน้าม้าหายแล้วน้องแป้งคือแบบน้องแป้งรู้สึกว่าน้องแป้งยังไม่ชินกับทรงผมที่มันเป็นหน้าม้าอะค่ะเพราะว่าคือยังไงน้องแป้งเป็นคนที่ผมเส้นผมบางแล้วก็คือแบบมีผมน้อยนะคะก็ถ้าแบบเราแบ่งมาตรงหน้าม้าใช่ป่ะข้างหน้าใช่ป่ะเวลาเรามัดก็มันก็รู้สึกว่ามันจะมีน้อยมากแล้วมันจะเห็นถึงหนังเส้นหนังหัวของเราเลยอย่างเงี้ยก็คือแบบยังไม่ชินแล้วก็คือแบบ ถ้าความจริงน้องแป้งเนี่ยอยากจะเอาไว้หน้าม้าเนี่ยให้มันหนานิดนึงนะคือชอบนะ ชอบเหมือนลิซ่านะคะ อะไรคะโมโบดูแล้วสดใสน่ารัก นะคะอะไรคะเนี่ย ลุงโบชอบดูนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีครับน้องแป้งกินข้าวเย็นกับอะไรเอ่ย FC เชียงรายครับนะคะวันนี้น้องแป้งกินข้าวกับปลาปิ้งอบที่น้องแป้งเคยทำนั่นนะคะเชียงตุงอยู่ในรัฐไหนครับชานเหนือหรือชานใต้ เชียงตุงอยู่ในรัฐฉานตะวันออกค่ะ เชียงตุงอยู่ในรัฐฉานตะวันออกนะคะ ก็ติดท่าขี้เหล็กชายแดนไทยพม่าท่าขี้เหล็กแม่สายนะคะภาคเหนือของประเทศไทยเนาะ เชียงตุงเนี่ยเป็นเมืองที่แบบว่าอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ใครมาเที่ยวแล้วคือแบบหลงรักเสน่ห์แห่งเมืองเจ้าเชียงตุงแน่ๆเลยค่ะ ดีแล้วน้องแป้งออกไลฟ์สดบ่อยๆนะคะ ก็คือแบบถ้ามีเวลาน้องแป้งก็อยากจะมาไลฟ์สดบ่อยๆนะคะ ว้าว ใน 10 กว่านาที คนดูน้องแป้งภายใน 600 กว่าท่านนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ยังมาพูดคุยแล้วก็เป็นเพื่อนกันในยามค่ำคืนนี้นะคะ ในรอบนานๆทีแล้วเนาะ สวัสดีค่ะน้องแป้ง รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เช่นกันค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยทุกๆท่านนะคะ ก็ขอบอกกล่าวบนหน้าจอนี้เลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนก็คงจะได้รับคำที่น้องแป้งให้ในตอนนี้นะคะ รักแป้ง ชอบแป้ง คิดถึงแป้งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็เลยมาไลฟ์สดเนาะ ก็คือบางครั้งเนี่ยที่น้องแป้งไม่ได้ลงคลิปเนี่ย น้องแป้งไม่ได้อ่านความคิดเห็นอย่างเนี้ย ไม่ได้อ่านคอมเมนต์อย่างเนี้ย ก็รู้สึกว่าคิดถึงทุกคนนะคะ คือแบบ คือมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะ ที่เวลาเราลงคลิปเนี่ย ไม่ว่าคนจะดูน้อยหรือเยอะเนี่ย มันก็คือแบบถ้าขอให้เราเนี่ยได้อ่านคอมเมนต์ให้มันแบบว่าจะเยอะหรือน้อยก็ว่าไปนะคะ มันก็รู้สึกว่าอบอุ่นนะคะ เราก็คิดเสมอเลยว่าถึงแม้คนจะดูเรามันยังไงเนี่ย เราก็ยังได้อ่านความคิดเห็นแล้วมันก็รู้สึกว่าอบอุ่นนะคะ ก็ดีใจนะคะ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่คอยแบบยังไงอะ คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนน้องแป้งใน YouTube นะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะ <coughs> ถ้าจะไปเที่ยวทะเลพม่าที่ไหนสวยที่สุดแนะนำหน่อยครับ คือแบบถ้าจะให้สวยที่สุดเนี่ย น้องแป้งว่าในรัฐมอญเนี่ยสวยนะ เน็ตตกปะเนี่ย แน่นอน เอ้ย รัฐมอญนะคะ รัฐมอญที่ เจียงใหม่ครับ เน็ตมาแล้วนะคะ น้องแป้งเชียงตุงโมโบคืออะไรคะ ใกล้เชียงตุงมี คือแบบบางทีความคิดเห็นเนี่ย น้องแป้งก็อาจจะแบบว่าขออนุญาตเลื่อนผ่านนะคะ คือถามว่าน้องแป้งไม่อ่านเนี่ย คือแบบไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะคะ คือเห็นนะคะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ น้องแป้ง မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၸၢႆးၼူၼ်း ပီႈၸၢႆးၼူၼ်း ใช่ไหมคะ ပီႈၸၢႆးၼူၼ်း อยู่ตี้ในเมืองไทยค่ะ <coughs> รักเธอจ้านางแป้ง ขอบคุณค่ะ ติดตามมานานแล้ว แต่ไม่ได้เม้นค่ะ แป้งคนงาม ขอบคุณมากเลยนะคะ น้องแป้ง กระตุกนะคะ ก็คือแบบ Wi-Fi มันอาจจะตกเนาะ น้องแป้งป้าติดตามมาตลอด อยากให้น้องแป้งลองทำสีผมบ้าง คงสวยมากๆ คือวันนี้ใช่ไหมน้องแป้งไปที่ร้าน <coughs> น้องเขาก็บอกว่าจะทำสีผมให้น้องแป้งแต่น้องแป้งรู้สึกว่าน้องแป้งเข็ดแล้วอะ คือตั้งแต่น้องแป้งทำสีนางพญาผมขาวอะโอ้โห คือแบบผมน้องแป้งเนี่ยตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยสียังติดอยู่เลยนะคะ ใช้เวลามาประมาณ 3 ปีกว่าแล้วค่ะ ยังไม่ได้ผมเดิมๆเลยนะคะตอนนี้ไลฟ์สดมา 15 นาทีแล้วนะคะ อะไรคะอย่าดูถูกความรักของแป้งยังจำได้อยู่ ยังไงคะ ฝนตกหรือเปล่านะคะ ฝนไม่ตกนะคะ <coughs> ชานเมืองไหนเป็นเมืองหลวงครับ เมืองตองจีเนาะ เมืองหลวง สถานการณ์เป็นไงบ้างครับ จับสาวไปติดต่อไม่ได้นะ อะไรคะ เอ้า ตอนนี้คนเข้ามาดูน้องแป้งใน 700 กว่าท่านแล้วนะคะ ก็ อ้าว อยากจะให้น้องแป้งเล่าอะไรอีกภายใน 5 นาทีไหม คือแบบก็รู้สึกว่า ไม่ได้มาไลฟ์สดก็ขอมาทักทายในช่วงค่ำคืนนี้เป็นเวลา ให้เป็นที่อะไรเนาะ หนาวหรือยังน้องแป้งคือเชียงตุงเนี่ยก็อากาศเริ่มเย็นๆแล้วนะคะ อากาศเริ่มเย็นๆแล้วนะคะ ก็น้องแป้งอยากจะฝากถึงแฟนๆที่รักนะคะ ที่อยู่ในช่องน้องแป้งนะคะ คือแบบยินดีต้อนรับที่สมาชิกที่เข้ามาใหม่ๆเนาะ ก็อยากจะฝากถึงทุกๆท่านว่าขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันนะคะ ยังไงก็น้องแป้งก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามน้องแป้งเนาะ ไม่ว่าคือแบบเราจะเคยคุยกันไหม คือแบบไม่เคยคุยกันไหม เคยทักทายหรือไม่เคยทักทาย เคยเห็นไม่เคยเห็นเนี่ย น้องแป้งก็เป็นกำลังใจผู้ที่ติดตามน้องแป้งเสมอเลยนะคะ ก็คือแบบยังไงอะ บางครั้งเนี่ยน้องแป้งเห็นว่าน้องแป้งเดินไปอย่างเงี้ย มีคนจำได้แล้วก็คือแบบทักทาย น้องแป้งก็รู้สึกว่าเป็นกันเอง เป็นกันเองแล้วก็เป็นครอบครัวดีมากเลยนะคะ รู้สึกดีใจนะคะ ก็ ใส่เสื้อหนาๆนะครับ น้องแป้ง อะไรคะ เล่าเรื่องวัคซีนหน่อยครับ คือแบบ ผมม้าน้องแป้งหายไปไหน ใส่เสื้อหนาๆนะน้องค่ะ เห็นไอดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณครับ ด้วยความยินดีขอบคุณครับนะคะ คือแบบยังไงอะน้องแป้งก็อยากจะเล่าอะไรหลายๆอย่างมากๆเลยนะคะ คือแบบ ยังไงอะมันก็พูดลำบากมากๆนะคะ ถ้าใครไม่ได้อยู่จุดนี้อย่างเงี้ย คือแบบถามว่า ถ้ามีเวลาว่างๆอย่างเงี้ย น้องแป้งเนี่ยก็จะหาข้อมูลหาอะไรต่างๆนานาแบบ ก็ไม่ค่อยจะได้อยู่เฉยหรอกค่ะ คือแบบบางครั้งที่น้องแป้งไม่ได้ตอบคอมเมนต์เนี้ยก็คือแบบ อ่านนะคะ น้องแป้งอ่านทุกๆคอมเมนต์นะคะ <laughs> คือแบบจะสำลักแล้ว หมายถึง ยังไงคะ หมายถึงสถานการณ์ อ๋อ อันนี้คือแบบ กินข้าวเย็นหรือยังนะครับ ผ่านแป้งไลฟ์สด ถึงตี 5เลยนะ โอ้โห คือแบบ ไม่ได้เนาะ ก็ เดี๋ยว ตอนนี้น้องแป้งก็จะไลฟ์สดมาประมาณ 20 นาทีแล้วนะคะ คนดูน้องแป้งก็เกือบพันเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆนะคะ ที่ยังเข้ามาดูน้องแป้งแล้วก็ทุกคนก็ยังเป็นกำลังใจแล้วก็อยู่พูดคุยกับน้องแป้งนะคะ ยังไงเดี๋ยวมีอะไรก็จะมา เล่าให้ฟังใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยน้องแป้งก็ขอไปทำธุระส่วนตัวก่อนนะคะ แวะมาทักทายในช่วงเวลาเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวน้องแป้งก็จะขอปิดไลฟ์สดแล้วก็ ทักทายเพียงเท่านี้นะคะ มีอะไรก็ ย้อนดูคลิปเก่าได้นะคะ ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นหน้าสดมากนะคะ อยากจะดูน้องแป้งในที่แบบว่าที่น้องแป้งแต่งหน้าก็ไปดูได้นะคะ ก็มีนะคะ แต่งเป็นคนละคนเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องแป้งจะ ล่ำลาไปด้วยในช่วงค่ำคืนเวลานี้ก่อน แล้วก็พักผ่อนกันนะคะ บ๊ายบาย อู้เน็ตตกพอดีเลย